เอาแล้วครับ ก็มาอยู่กันในทะเลนะ เออ เสียงอย่างกับ Pirates of the Caribbean นะ โอ้ ลั่นปืนใหญ่ครับ อุ้ย ฝุ่นมันเข้าตา โจมตี ยิงมันเลย ยิงมันเลย โอ้โห ฝุ่นคน ฝุ่นเข้าตาอีกแล้ว ฝุ่นลูกเท่าระเบิด เอายิง เออ ตกน้ำครับ จมลงสู่ก้นมหาสมุทรนะ แต่ดูๆแล้วมันก็ เอ่อ น้ำมันก็ตื้นอยู่นะ เออ กัปตันโบน
Aye, matey.
เดี๋ยวนะ กูผู้ชายนะ เฮ้ย โอ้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 ย อาการไม่ใช่คนจมน้ำละ นี่มันอาการคนเมายาชัดๆ เอาละครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกมกัปตันโบนนะ ก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ VaneHide อ่า เป็นเกมแนวโจรสลัดนะ เออ เดี๋ยว มีเรือเล่นซัดด้วย เอาละ เดี๋ยวขอเทส อ่า ระบบเกมนิดนึงนะ ก็เหมือนเกมทั่วไป โอเค กดชิปเป็นการกิ้งนะ น่าจะเป็นการหลบกระสุน มันบอกว่าให้ถอกนะ เออ ถอกกับ woman ก็น่าจะเป็นคนที่เรียกเราว่า บิวตี้เมื่อกี้นะ โอเค ไหนดูซิ กด E ถอกนะ โอเค อืม ก็รู้ว่า Hi Beauty เฮ้ย เป็นผู้ชาย อ่า โอเค คุณโชคดีที่มีชีวิตรอด เอาละ อ๋อ โอเค มันบอกว่าเราเนี่ยต้องการน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดนะ แล้วก็มันช่วยเราได้แค่หาไอ้เจ้าไอเทมข้างล่างมา ก็จะเป็นแผ่นไฟเบอร์ เสร็จแล้วก็เป็นหินเล็ก ทวิกเหรอ ทวิกนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นอะไร โอเคไปหาก่อน อืม ว่าแต่ถ้าหากว่าเป็นไอเทมทั่วไปก็น่าจะอยู่ตามแถวนี้ E อ๋อ โอเค นี่หินอยู่ตรงนี้ โอเค ว่าแต่ไอ้เจ้าทวิกนี่มันคืออะไรวะ เอาละหยิบมาก่อนก็แล้วกัน โอเคนะ ดูเหมือนว่ามันจะสอนให้เราหาของอยู่ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอทวิกเลย โอเค เจอละ ทวิก เอ่อ มันคือ stick ใช่ปะ น่าจะมั้ง น่าจะแหละ โอเค แล้วยังไงต่อ ก็ไปถอกอีกนะครับผม เอาละ quest ต่อไปครับ เอ่อ ฉันน่ะได้มอบวัตถุดิบ ทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับการสร้างขวานหิน อ่า แล้วก็เอาเนื้อมะพร้าวนะ จาก ต้นปาล์ม ด้วยการตัด โอเค แล้วยังไงต่อ อืม โอเค มันบอกให้ ง่ายๆเลยก็คือ craft stone axe มาตัดต้นไม้นะเออ โอเค แล้วก็ craft ให้เป็นสิ่งของที่กินได้เหรอ อืม ก็น่าจะต้อง เอาลูกมะพร้าวมา craft เป็นไอ้เจ้า มะพร้าวดิบ อ่า เนื้อมะพร้าว น่าจะต้องเอามาผ่าประมาณนั้น craft สินะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าชนดิครับ กด tab เพื่อ craft นี่ นี่ใช่หรือเปล่า Basic Stone Axe โอเค กดติ๊ก เอ่อ คือกดไปเลยมันก็จะ craft ให้เลยนะ โอเค ได้ละ แล้วก็ มันบอกให้หาเนื้อมะพร้าว เนื้อมะพร้าวหรือ ก็ต้องเอาจากต้นมะพร้าวนี่ดินะ โอ้ โอ้ เอาละครับ ตัดไปครับ ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ มันไม่หล่นนะ ผมคิดว่าตัดไปเรื่อยๆมันจะหล่นนะ สรุปแล้วไม่ใช่ โอเค ไปพูดคุยต่อ ไหนแล้วเนี่ย เอาละ quest ต่อไปไหนดูซิ มันบอกว่าคุณกำลังจะตาย ด้วยความกระหายนะ เออ คุณก็แค่ดื่มน้ำมะพร้าว ดูเหมือนว่ามันจะบอกว่าเออ ถ้าหากว่าเราเนี่ยกระหาย คุณก็ดื่มน้ำมะพร้าวด้วยการเจาะ ด้วยมีดหินนะ มันบอกว่ากินส่วนที่เหลือได้หากคุณหั่นเป็นชิ้น ดังน่ากลัวชิบหายเลย เดี๋ยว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  กดอะไรอ่ะ เฮ้ย กดอะไรอ่ะ
I don't have all the required items. I don't have all the required items.
เดี๋ยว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  โอเค โอเค ตกใจเสียงมานะเออ
I don't have all the required items.
อ่าเดี๋ยวนะ
I can't do that right now.
เอาละน้ำเราเหลือยี่สิบสองแล้วนะ เอ๊ะเปิดกระเป๋ากดอะไรวะ เอา I inventory โอเค ลากมา เอาละ แล้วก็กด กดอะไรนะ looking โอเค ยังไงต่อ กดนี่ drink โอเคครับ ตกใจนะ คือ คือจะพูดยังไงดี มัน มันแปลกอะเออ โอเค แล้วก็คราฟเนื้อ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ พอเข้าใจละ เอาละ แล้วก็กิน โอเค อีกชิ้นหนึ่ง อืม โอเค quest เสร็จละ ในผู้หญิงคนนั้นเลยนะ โอเค อยู่นี่ มันบอกว่าคุณจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ การใช้ดาบในการเอาชีวิตรอดนะ มันบอกให้หาดาบไม้ของเขานะ เพื่อฝึกและก็ลองโจมตีเขา อยู่ตรงไหนวะ อยู่ในบ้านนะ ใช่หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่อยู่นี่ โอเค อ่า to start the fight โอเค โอเค เอาละ นี่คือการ เป็นการสอนเล่นแล้วเออ โอ้ ใจเย็น มา โอ้ โอเค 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 ชิลุมกันนะเปียบ นี่ นี่ โอเค มา เข้ามา ไอ้นี่มันทรยศนี่หว่า นี่ นี่ โอเค อ๋อ คือเป็นการลองซ้อมเฉยๆนะ ไอ้ผมก็แบบ เฮ้ย นี่เราจะทำกับผู้มีพระคุณอย่างนี้เหรอ เข้าใจปะ เออ โอเค ได้เบ็ดตกปลามา ภารกิจก็คือไปตกปลาสองตัวนะ ก็วิ่งไปเลยแล้วกัน ทำไมมันต้องทำท่าทำทางเลยวะ โอเค แค่ต้อง อ่า เลี้ยงระดับไว้นะ โอเค ตกปลาเป็นละ โอ้ ดูท่าจะได้ตัวใหญ่ ไม่ ผมว่าปลามันน่าจะมีแค่ชนิดเดียวมั้ง โอเค หลังจากนั้นก็จะเป็นการคราฟแคมป์ไฟ Build campfire campfire ต้องการ twig สาม wood แล้วก็ small rock นะ ไม่ยากเท่าไหร่ อืม ต้องเอาขวานมาตัดไม้ เราจะมาสร้างตรงหาดตรงนี้เลยแล้วกัน แคมป์ไฟ หวังว่าน้ำมันคงจะไม่กระเซ็นมาถึงนี่นะ โอเค แล้วยังไงต่อ อ๋อ โอเค เอาละ เสร็จแล้วก็ทำการ cooking fish อ่า ปลา เดี๋ยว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  ผมเกลียดตอนมันหิวน้ำมากเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  ใจเย็น โอเค เออ ถูเข้าถูเป้า เออ ถูเข้าไป โอเค แล้วก็ย่างปลา โอ้ โอเคครับ หลังจากที่เราย่างปลาเสร็จแล้วนะ ก็มันบอกให้ไปหาผู้หญิงคนนั้นนะ เออ ก็ไปดีกว่า เอาละ ขอกินอาหารนิดนึง เนื่องจากกระเพาะของเราเนี่ย เริ่มส่งเสียงแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค แต่มันเพิ่มน้อยนะอาหารเกมนี้เนี่ย เอาละครับคุณผู้หญิง มันบอกว่าบนเกาะนี้เนี่ยมีงูมากนะ เออ แล้วก็ต้องเรียนรู้วิธีกำจัดนะ มันอันตรายเกินไปที่จะใช้ดาบ ก็เลยให้ไปเอาหอกหลังบ้าน โอเค Basic Spear โอเค ติดไปสักอีกสักกัน โอเค เดี๋ยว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 เจอแล้ว คือได้ยินเสียงอยู่นะ แต่ไม่เห็นตัวงู คืออะไรเอ่ย โอ้ย โอ้ยใจเย็น โอ้โห มันทำซะ ขอคว้างใส่หัว นี่ บางทีถ้าคว้างมันก็นะ <laughs> เออ เก็บได้ปะรูทโอเค โอเค โดนงูเจาะไม่เป็นไรใช่ปะ โอเคคุณผู้หญิงผมฆ่างูเสร็จแล้วครับ มันบอกว่า ให้ไปช่วยเพื่อนมันที่ถูกขังคุกนะ เพื่อนมันชื่อแจ็ค อ่า แล้วมันจะบอก เอ่อ ความลับ เมื่อเราสำเร็จนะ เออ ความลับอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค เอาเป็นว่าเราต้องไปสร้างเรือก่อนนะ เออ โอเค ตอนนี้ก็ไปหาค้อนสร้างเรือกันเลย โอเค ตั้งเอาไว้ก่อน ต้องการอะไรบ้าง ต้องการไม้แปดนะ แล้วก็ปาล์มใบปาล์มอ่ะทวิก แล้วก็เชือก
I don't have all the required items.
โอเค เมื่อตะกี้ผมเห็นงูนะ ในระหว่างที่วิ่งมาเนี่ย ขอฆ่ามันก่อนก็แล้วกัน มันดูยากนะงูเนี่ย โอเค เจอแล้ว แต่ผมเกลียดท่าปลาหอกมากเลยอะ แล้วก็ ตาย โอเค เอาละ ตอนนี้ก็ต้องตัดต้นปาล์ม เคาะยังกะ เออว่ะ น่าฟังดี เอาละ ดูเหมือนว่าเราจะสร้างแพเสร็จแล้วนะ ก็ ไปกันเลยครับ โอเค จะไปตามลมนะเออ ว่าแต่เรือนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับไปเซฟแป๊บนึง รู้สึกอันตรายยังไงก็ไม่รู้ อ๋อ มีการปรับหมุนรับแรงลมด้วย เออใจเย็น โอ้โห เดี๋ยวนะเฮ้ย คือพี่ครับผมชนแค่นิดเดียวนี่นะ เหลือแปดสิบห้า โอ้โห เป็นแผลที่ไม่ทนนะซะเลย เอาละครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ เอาเป็นว่าเราไปทำ quest ไปยัง Lost City part หน้าก็แล้วกัน สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย